ทางแฟนเพจพร้อมนะครับ ตอนนี้น้องเดินทางมาฮอดแล้วครับ อยู่ชัยภูมินะครับ พี่น้องครับมื้อนี้งานของเฮาก็อยู่ในมาตรการ มาตรการของโควิดหมดเลยครับหน้าเวทีก็สิมีแนวกั้นนะครับ ระยะห่าง เว้นระยะห่างของพี่น้องแล้วก็เว้นระยะห่างของหมอลำนำหมอลำก็เว้นสามเมตรจังน้อยเขาจะจะล่างแดงมากั้นมาเลยครับ แล้วก็มีจุดคัดกรองอยู่หน้างาน ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์พ่นวัดไข้อย่างดีครับคนก็กำลังปอกแตกมาแล้วเด้อบัดนี้ เอาตัวกับป้าโต๊กไม่แรงอย่าโต๊ก ตัวพี่น้องสิมาเบิงเพราะว่าสิได้ฮอดมื้อนี้
ยางมาสมบูรณ์ไกลกันนี้ครับน้องยูกิครับได้รัวครับ
เอามาฝากด้วยขอบสวัสดีป้าป๋าด้วยนะครับ
ก็จะพูดอยากให้สัมผัสเลยครับ ถ้าเกิดผมสัมผัสอย่างนะครับเนาะ
ไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ในซ้ำนะครับโอ้ไฟไฟงามๆครับ
เฮียอุบลสายันเจ้าแฟนครับ เอฟ ซี ทางเคียงเสียงใหญ่สัมภาษณ์น้องยูกิอาจารย์
ครับ เอฟ ซี อยากใครอยากมีคำถามอย่างถามน้องยูกิกันได้ครับนะครับ ถ้าถอดเดอะแมทออกได้หนึ่งในบ่ครับเพราะว่าโบจักไว้เป็นไผ่โอ้ยที่ยิงไผ่นี่เอง <laughs> ครับน้องยูกิครับน้องยูกิร้องเพลงเพลงเพลงคู่ครับอ่าหัวหน้านกเพลงยังครับ
เพลงครูป่ะครับ
เพลงคู่ครับ
จะหลายเพลงเหรอครับ
อ่าหมายความว่าเป็นซิงเกิลอัลบั้มตัวของนะครับ
โอ้ซิงเกิลบัฒนีมีครับเดี๋ยว
มันมีครับ
ถ้ามีโอกาสได้ความมาความเมตตาจากพี่น้องก็คงสิมีโอกาสได้เฮ็ดเพลงครูกับน้องครับ แม่นนะครับ พี่น้องให้การติดตามเรื่อยๆตอนนี้กำลังสิมีซิงเกิลใหม่ออกมาให้พี่น้อง
อืม เพลงยังครับบอกเลยพ่อได้บอกเลยบ่ครับ
เพลงหยังนี่ล่ะ
ผลงานเพลงเจ็บจริงในวงเล็บบ่มี stand-in ค่ะ
อื
เจ็บจริงไม่มี stand-in
เป็นเพลงของสกองเองได้บ่ครับ
แม่นครับ เป็นเพลงของเจ้าของเองเพลงของน้องร้องเอง
แม่นค่ะเพลงหนูเอง
ร้องเอง โอ้ลองให้ฟังหน่อยครับหน่อยนึงเดี๋ยวบอก
ไหนหนึ่งนี่ล่ะ
จักหน่อยจักหน่อยสวัสดีครับน้องธัญญาคลิปมีอะไรสดบ้างครับผมมีมีครับอ่าร้องเพลงฟังหนะครับ
อ๋อ ก็เล่นจริงนิดนึงค่ะ
อ่าโอ้ยมวนมวนมวนโอ้ยสวดสวดนะพี่น้องเอ้ย
เอาสักนี้ก่อนพี่ทองต้องเซอร์ไพรส์ก่อน
เมื่อยไหมเดินทางน้องยูกิจากนุชที่ครับโอ้ยมีแต่คนอยากถามน้องยูกิครับ
เร็วๆนี้
พี่น้องว่าฝนฝนเป็นตาสร้างบ่ครับ เมิดปีเมิดศาสตร์สามเดือนตั้งแต่ผมบ่ได้รับมันก็บ่ขึ้นสิตก
ทุกมื้อก็บ่ตกติ
มันสิตกมาตกมือคนสิออกงานมือแรกสิออกงานนี่จะเฮ็ดนี่แมวแต่ว่าเพิ่นบอกว่าหัน
เนาะ
ฝนรวย
ออกงานมือแรกนี่เป็นฝนรวยฝนโศกฝนหมานก็ครับพี่
เออ
ครับ
น้องครับ
ฝนพันล้าน
เฮ็ดคือกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องมาเบิ่งกับมาเบิ่งตากฝนมาลำ
ครับ
ตากฝนก็รวยคือกัน
บ่วงนี้บ่ย่าน
คนเบิ่งก็รวย หมอลำก็รวย
มาลำวงนี้บ่ย่านฝนดอกเพราะว่าเคียงเสียงมันกันน้ำอยู่
ครับ <laughs> แม่นครับเมืองทองฟ้าครับบูเบอร์มอง
โอ้ยแจ้งหมดแล้วครับ
โอ้แจงอยู่ตัวแจงอยู่แจงอยู่
อันนี้มันมืดแล้วฟ้ามาเลยครึ้ม
ครับ
ครับผม
ฟ้ามืดบ่โดนครับเพราะว่า
ฟ้ามือบ่โดน
ครับ โอ้ให้กำลังใจผู้กองครับ
ครับ ทางไหนเนาะพี่น้องทางเพียนเฮา พี่น้องครับอันนี้กาเฮียยันนะครับ อุบลสายันเศร้านะครับ เราสิเป็นเอกลักษณ์พี่น้องได้ยินเสียงเราสิบ่คือผู้อื่นดอกนะครับ นี่แหละผู้อ่ามีเครื่องเสียงให้มารับหน้าที่ของตอนนี้นะครับ ป้าสปอนเซอร์เฮากะ อันสู่อุปสรรคนำเฮาข้างเนาะ
อันไหนอุปสรรคบ่มีอุปสรรคเดะล่ะ
บ่นี่แม่ฝนตกไปได้เพิ่นก็
บ่มันอุปสรรค
เห็นบ่
รวยยังวะ
แม่แม่ว่าเสียดายเนาะ
ปะปะปะ
<chuckles>
นางเอกบ่มานำมันคือจำหน้าสดหนูบ่ได้
ตามเฮาเฮียมาที่มาที่พี่ตามมาที่
ไปครับ ไปไปของวิธีครับ
ผมสิพามาสอดมีก่อน
ไอ้ทุกคนอยากถามยังเนาะน้องยูกิครับ
เอาแต่มามาสอด
อุตแก้วครับ
สวัสดีค่ะ
ที่คนเชียร์น้องยูกิครับตอนนี้ครับ เสียงดีน้องหัวหน้าครับโอ้มาแล้วมาแล้วมวนไม้ไทยมาแล้วครับยังมาครับ
เฮ้อ
ให้น้องยูกิไปตักกระไข่นะครับ
เออยุกี้ ที่ดีด้วยล่ะ ว่างมึงเป็นหยังล่ะ ปากไปอยู่ดิปาดผมลืมข้าวบ่น้องปักตะไคร้ก่อน ที่โบราณโบราณครับทุกมื้อนี้มันหาบ่ได้แล้วคนเป็นสาวมาปักตะไคร้
ติดตามตลอดนะคะ
พูด
ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
มุดเครื่องดื่มเป่าโอ้ย
ตกแล้วพี่น้อง <chuckles> ฟ้าวแล้วว่างหั้นก็ตกแล้ว โอ้ย ฝนก็ดาย
โอ้ยบัดนี้เขา
ละ เข้าร่มละ โอ
โอ้ยพี่น้องทางไหลสดจะเป็นในเมืองครับซะนี่แหละหมอลำของแท้
้ย
นี่ข้าวนะครับ
ครับ นี่คือหมอลำของแท้หนางานแท้ๆนะครับนี่แหละทั้งลมทั้งฝนเนี่ยปะ
รถคุณไม่ได้ข้าวครับ
ครับอาจารย์ มันมันบ่เป็นไปเฮ็ดเอ่อมันบ่เป็นไปเฮ็ดใหญ่ได้ครับพี่น้องเนี่ยเห็นบ่
เอาเสือมาเลยกันหน่อย เอาอยู่ที่นู่นเขาไม่มันดีเลย
ลมตีวืบวืบมาก
เดี๋ยวเราไปเอาเสือมา
เหลือโตนเด้ เหลือโตนฉาก
ครับทุกคนครับ ออกงานมาแดกกัน
เหลือโตนไฟ
ปูเราอยากเล่นน้ำมันคือดอกพี่ตั้ม
เออ
นี่ เราบ่ได้ถือน้ำโดนแล้วเราถึงก็แดด
ฮัลโหลแม่ แม่ฝนตกแห้งหนูสิไปหา
นี่ล่ะที่มันเอาซุปมาให้ป่ะเนี่ย
ภาพถ่ายไม่ค่อยชัดเลยค่ะ น่าจะมัน มันกำลังจะค่ำอะครับผม
จ้าฟ้าฝนไปเด้อเดี๋ยวจะพาฟ้าฝนไป
มันกำลังจะมืดแล้ว
ค่ะ
อดสาเบิ่งสักหน่อยนะครับ
ค่ะ
อดสาเบิ่งไปจัก จักคราวนะครับผม เดี๋ยวรอให้ไฟมา เดี๋ยวมัน
แต่ว่า
มันจะแจ้งขึ้นนะครับ
ที่ที่ไปเอาอันมาใส่กัน
คุณดิน
มาบอก
แป๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ที่มาที่ไลฟ์สดบ่ครับไลฟ์ไลฟ์ ครับ ครับพี่น้องนี่แหละคือหน้างานหมอลำของแท้ที่เป็นแบบนี้แหละครับคือเขาเขาบ่รู้ดิว่าเขาสิพ้อหยังแหน่มื้อนี้ก็ พ้อฝน แต่ว่าดีอยู่ที่บ่มีลมครับถ้ามีลมนี่เตรียมกระทั่ง
พายุฤดูร้อนใช่ครับ พายุฤดูร้อน เพราะว่าอยู่กรุงเทพก็ตก
ครับ
เราเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพกันเนี่ย พาน้องไปรำ รำบวงสรวงนะฮะ พญานาคมาก็ตกเหมือนกันที่กรุงเทพครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ตกหลายภาคแหละฮะ เป็นพายุครับ
ว้าบางบายหอนจะปวด
อันนี้มันบทโบราณบ่นอนี่ นี่ไหม โบสถ์ที่ดี
ป้าห้าไปเบิ้งห้าไปยังเล่นเบิ้งร้านค้าบ่ หรือว่าจะอยู่นี่
เศร้าไป ฝนเศร้าแล้วก็ไปได้ นี่เราจะเขาล้างหัน
ค่ะหนูไปแต่งงาน
ผู้ใดมาแต่งให้มันเกี่ยว โอ้มันเรียนสองทุ่มไปไปแต่งงานไป เดี๋ยวจะพาล่ำ
ป้าเขาหลังเวทีสินะ
เออถ้าล่ำหนอกของหลัง
เอาตัวไป แต่งตัวกันนะครับผม
ครับผมพ่อกันหนาห้างเด้อ
แต่งตัวครับเพราะอย่างเราต้องเพราะว่ามือเขาแสดงทุ่มหนึ่งรอบเนาะ
สองทุ่มครับ
สองทุ่มครับสองทุ่มครับ
ทุ่มหนึ่งบ่บ่คือดอกครับผมบ่เคย
ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่หุ่มซะก่อนครับ <laughs> จังหวะอยู่ ทำไม เพลงบายผลกับทำไมโคราชตกแต่ครับตอนบ่ายครับตอนนี้เศร้าตัวครับ
คอมเมนต์มาคุยกันครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับ
อาจารย์บุญเติมเติมตัวไหนนะ
ใครเข้ามาแล้ว กดคอมเมนต์มานะฮะ
ไปไป
หวัดดีเฮีย
สวัสดีครับ
หวัดดีพ่อลุง
อะไรทำอะไร
อันนี้พ่อลุงเฒ่า
จะมาส่องไฟอะไร
ตอนนี้ห้องหวานล้างทานแล้วครับพี่น้อง นี่ อดีตบอสนุ เรา กำลังนอนอยู่ครับ
อันนี้มานอนเล่นครับ
เออ อะไรจากบาทนี่พ่อ
เจ็ดร้อย
ดิ
บ้าพอกันนะ
เอา ก็เบิ่งหน้าแล้วสิเอิ้นแม่งเลยเนาะ
เอาโพด ที่เห็นแล้วพ่อมาเนี่ยพ่อกันเลยแต่โอ้ก็เป็นศูนย์หรอกถึงไม่เป็นไหนพอกระโดด
ปานุ
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดของก่อนครับผม แล้วก็แต่งหน้าแต่งตัวเนาะอ่ะพี่นกลา
ครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวนกกับขอมาอะไรพี่น้องเบิ่งใหม่เดี๋ยวช่วงนี้ต้องขออนุญาตเฮ็ดงานก่อน
แฟนๆหน่อยเร็ว
ผู้จัดการก็เฮ็ดงานด้วยกันน้องก็เฮ็ดงานด้วยกันเดี๋ยวต่างคนต่างเฮ็ดงานสู่กับฟ้ากับฝนพร้อมเดี๋ยวเราจะมาพ้อกันใหม่เดี๋ยวไล่ให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ